สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาแล้วจ้า สาวโคราชพาแซ่บมาแล้วจ้า หายไปหลายวันนะจ้าพี่น้อง หายไปเป็นอาทิตย์จ้า ไม่สบายนะจ๊ะ เป็นไข้จ้ะ ก็เลยกินอะไรไม่อร่อยจ้ะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะจ๊ะ ไม่ได้บอกแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะ ขออภัยด้วยจ้ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆ แฟนคลับจ้ะ พี่กาญจนา พี่สิทธินนท์จ้ะ ที่เป็นห่วงจ้ะ อุตส่าห์หาทางติดต่อสอบถามนะจ๊ะ ด้วยความคิดถึง ด้วยความห่วงใยนะจ๊ะ ฉันก็คิดถึงเหมือนกันจ้ะ คิดถึงแฟนคลับทุกคนด้วยจ้ะ มาจ้ะ วันนี้ กินหายไข้ส่างไข้เนาะจ้ะเนาะ อยากกินตำทะเลจ้ะ ตำซั่วทะเลรสจัดๆ จ้ะพี่น้องนี่จ้ะ ใส่ปลาหมึก ใส่กุ้งดิบ ใส่กุ้งนึ่งจ้ะ มาจ้ะ เผ็ดๆ แซ่บๆ จ้ะ ส่างไข้ต้องกินแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ หาย 2-3 วันแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันยังกินอะไรไม่อร่อยเนาะจ้ะเนาะ ฉันก็เลยไม่ได้ทำจ้ะ คิดถึง คิดถึงจ้ะพี่น้อง ไม่ได้ทำคลิปจ้ะ คิดถึงพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยจ้ะ แต่ว่าทำแล้วมันกินไม่อร่อยก็ไม่อยากทำเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวพี่น้องดูจะไม่อยากอาหารตามฉันไปได้จ้ะ แซ่บจ้ะ ใส่ทั้งอันดิบอันสุกเลยจ้ะพี่น้อง อยากจ้ะ มันจืดปากจืดคอนะจ๊ะเนาะ อากาศมันร้อนๆ แล้วฝนตกวันนั้นจ้ะ อากาศเปลี่ยน ใส่ปลาหมึกได้จ้ะ หมึกสายจ้ะพี่น้อง หายดีแล้วมากินแซ่บๆ คือเก่าจ้ะ ไม่ได้ทำคลิปหลายวัน ฉันก็กลัวแฟนคลับจะหนีหายฉันไปหมดคือกันจ้ะพี่น้อง รอดูคลิปฉันหลายวันไม่เห็นทำสักทีเนาะจ้ะเนาะ อย่าหนีหายฉันไปไหนนะจ๊ะพี่น้อง มาแล้วจ้ะ กลับมาแล้วจ้ะ อะไรคะลูกน้องโมดี แซ่บๆ จ้ะ แซ่บจ้ะ ใส่สะตอหลายๆ จ้ะพี่น้อง ซื้อสะตอมาแพ็คหนึ่งเมื่อวานก็แมคโครจ้ะ ใส่หมดเลยจ้ะ พูดถึงว่าฉันไม่ได้ทำคลิปหลายวันนะจ๊ะพี่น้อง คิดถึงนะจ๊ะ เหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้วจ้ะ เหมือนเป็นครอบครัวกันจริงๆ นะจ๊ะพี่น้อง พี่กาญจนากับพี่สิทธินนท์เม่นเขามาถาม ฉันไม่เห็นนอกจากแฟนเห็น แฟนบอกจ้ะ ดีใจมากเลยจ้ะ ดีใจ มีความสุขจ้ะพี่น้อง บอกไม่ถูกจ้ะ ฉันก็บอกความรู้สึกไม่ถูกนะจ๊ะเนาะ แต่มีความสุขจ้ะ ดีใจจ้ะ ว่าเราไม่เคยรู้จัก ไม่เคยเห็นหน้ากันนะจ๊ะเนาะ แต่เรามีความห่วงใยให้กัน คิดถึงกัน เป็นครอบครัวเดียวกันจ้ะ แฟนคลับทุกคน แฟนคลับฉันทุกคน FC ฉันทุกคน เราเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะจ๊ะเนาะ ทั้งที่คอมเมนต์ ทั้งที่ไม่ได้คอมเมนต์ ทุกคนที่ติดตาม ทุกคนที่ดู คือแฟน คือครอบครัวเดียวกันหมดจ้ะ กินให้มันหายอยากเลยจ้ะพี่น้อง จืดปากจืดคอ อยากกินมาหลายวันจ้ะ อากาศเปลี่ยน ดูแลสุขภาพกันได้ด้วยจ้ะพี่น้อง ร้อนก็ร้อนมาก ร้อนๆ อยู่ฝนก็ตก เดี๋ยวจะไม่สบายกันจ้ะ สะตอมีแต่เม็ดใหญ่ๆ จ้ะ เผ็ดๆ จ้ะพี่น้อง ฉันกินไม่หมดก็อย่าว่าฉันเด้อจ้ะพี่น้อง เหลือนิดนึงจ้ะ สักคำก่อนเนาะ ไปแล้วจ้ะพี่น้อง เผ็ดจ้ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ฉันก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยจ้ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปฉัน ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ฉันจ้ะ เจอกับฉันได้ใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ขอบคุณมากๆ จ้ะ ไปแล้วจ้า ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะ ขอบคุณจ้ะ